คลิปนี้ผมตั้งใจออกไปกางเต็นท์ชมวิวสวยๆแบบชิลๆ ช่วงนี้ทะเลหมอกกำลังมา กำลังสวยเลย กับสิ่งที่เห็นตอนนี้ แต่ภาพที่เห็น กว่าผมจะได้เจอ
ตอนนี้เราเอารถยนต์มาจอดข้างทางจุดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอาของเนี่ยทยอยขน ใส่มอไซค์ไปครับ ถึงมืดค่ำกันไปหน่อย เอาเว้ยไปได้ดิ โอ้ตอนนี้อยู่ในดงข้าวโพดครับเนี่ย มันดีนะ <laughs> ชันเลยตรงนี้เอา ลื่นจริง เจ้าถิ่นก็ไม่ได้ ตอนนี้มาเจอดงมันอีกครับถ่ายต่อก็ได้วะ อันนี้คือจุดกลางเต็นท์ของเรา โอ้โหเอาล้มไปแล้ว รถล้มไปแล้วดินอ่อน สวัสดีครับผมดอนคนแคมป์นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมจะออกเดินทางจากอำเภอแม่สอดนะครับจะไป นอนกระท่อมที่สวนของ พี่คนหนึ่งนะครับพี่ของพี่คนหนึ่งนะ เข้าใจไหม <laughs> เป็นสวนของพี่นะครับของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่เขารู้จักกันนะครับพอดีผมก็รู้จักพี่คนนี้แหละเขาคุยกันวันนี้ในเรื่องงานประมาณหนึ่งแล้วก็ เขาก็เลยชวนว่ามีที่เที่ยวไหนหรือยังผมก็เลยว่ายังเลยเนี่ย ก็เลย ได้ที่เที่ยวซะงั้น ก็ลองไปดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเขาบอกว่ามีจุดวิวที่สวยงาม นะครับก็อยากเห็นเหมือนกันว่าสวย ตามที่บอกไหมเขาบอกว่าก็เป็นเนินเป็นเขาสูงอยู่บนจุดสูงหน่อยแต่ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่นะ พอจะเห็นวิวทะเลหมอก อย่างเงี้ยก็เลยอยากไปนะครับเพราะว่า บริเวณแถวนั้นน่ะน่าจะมีทะเลหมอกให้เราเห็นนะครับ ก็ดอยที่ผมไปก็จะเป็นชื่อว่าแม่ละเมิงนะครับหมู่แถวหมู่บ้านแม่ละเมิงนะครับแถวนั้นก็จะเป็นเขาเป็นดอยแล้วส่วนมาก เขาจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแม่เมยกันนะครับจะไปดูทะเลหมอกที่ม่อนภูบาสายม่อนภูสุดาม่อนกิ่วลมนะครับพวกนี้ ม่อนเคียงดอยม่อนหนึ่งมาครับแต่ผม เป็นคนไม่ชอบอะไรที่เขาไปกันนะครับก็จะเป็นของชาวบ้านเป็นนอนตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็เลย น่าสนใจก็เลยไปดีกว่า ลองไปดูกันครับตอนนี้ เย็นแล้วครับนะก็เวลาที่ออกก็ออก เกือบจะบ่าย 3 โมงนะครับที่ออกมาเกือบจะบ่าย 3 โมงได้แล้ว ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปถึงก็ประมาณกี่โมงเราจะใช้เวลาเดินทางจากอำเภอแม่สอดไปเนี่ยประมาณ20 อ่ะประมาณ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะครับจะไปถึงหมู่บ้านแล้วก็จะไปถึงจุดพักอีกยังไม่รู้เลยว่าจะไปถึงตอนกี่โมง ครับตาม ประมาณมาเลยครับ3 4 5 6 6 โมงอ่ะผมถึงอำเภอถึงบ้านแม่ละเมิงนะครับแล้วก็ จากนั้นไปอ่ะผมก็ไม่รู้แล้วว่ายังไงอันนี้ผมก็เดินทางโดยใช้เส้นทางเดิมครับเส้นทางที่ ก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับบางท่าน 105 นะครับ อำเภอแม่สอดไปแม่เสลียงเส้นทางนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่สวยงามครับอย่างตอนเนี้ย ข้างนอกจริงๆนี่แดดจ้าเลยนะ แดดจ้าเลยครับ แต่ก็มีความเขียวงามของ ต้นไม้ข้างทางให้เราได้มองเห็นสวยงามนะครับ ก็เอาเป็นว่า จะพยายามถ่ายจุดตรงไหนระหว่างทางถ่ายให้ดูนะครับ เป็นช่วงๆไปว่าผมเร่งเดินทางด้วย จะจอดรถแล้วเอาโดรนบินขึ้นให้ดูอะไรพวกนี้ก็ยังนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าว่าวันนี้ผมจะต้องรีบเดินทางไว้ให้ถึงก่อน แต่ถ้าทำได้ก็จะทำให้ครับ อยากให้เห็นภาพมุมสูงของเส้นทาง 105 บ้าง โอเคครับไป เดินทางไปด้วยกันนะครับ ไป ดีครับผม
ไปไหนพี่ชาย
จะไปแม่ลำเมือง
นี่ให้ยัดไก่อยู่ไหนก่อน
อยู่แม่สอดนะครับ
ทำเกี่ยวกับ
ก็เป็นครูแล้วก็ทำอาสาตัวครับอาเอลตัว
ไอ้เป็นครูอยู่ไหน
อยู่แม่สอดนะครับโรงเรียนอิสลาม
ฮะ
โรงเรียนอิสลาม
ให้ถอดแว่นนะผมคุณแน่เลย
ครับผม
ว่านะ ให้ใส่แว่น
ครับผม
โชคดีพี่
ขอบคุณครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งผ่านด่าน ที่ตรวจนะครับด่านของตชด.นะครับ ก็บริเวณเส้นเนี้ยเส้น 105เนี่ยก็จะมีด่าน ไปเรื่อยๆครับเป็นช่วงๆไป อันนี้จะเป็นด่านที่ชื่อว่าด่านห้วยแห้งเนาะผมก็มาบ่อยครับมาจนเขาจำได้เลย นะก็คนที่ด่านเขาก็จำได้เมื่อกี้ใส่แว่นมาบอกถอดแว่นหน่อย <laughs> ถอดแว่นก็ถอดแว่นเขาบอกอ๋อถอดแว่นปุ๊บใช่เลย โอเคครับไปกันต่อ นะยังเหลือเวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงราวๆนั้นนะครับนะกว่าจะถึง ไปครับไป ตอนนี้นะครับก็ออกเดินทางมาจนถึง บริเวณแยกทางที่จะเข้าไปอุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับ ที่บ้านแม่สลิดละอันนี้ นะบริเวณเนี้ยครับมันก็จะมีร้านค้าอะไรนะครับไอ้ที่ซื้อของได้ ส่วนใครที่จะมาเที่ยวอุทยานแม่เมยนะ ก็จะแวะมาได้นะครับ เรา เนี่ยแถวเนี้ยครับมี บริเวณร้านค้าอยู่ ขาดเหลืออะไรก็มาแวะซื้อได้ครับมีร้านค้าทางซ้ายมือมีร้านอาหารร้านอะไรอยู่เนี่ยแล้วก็ขวามือนี่ก็มี ขวามือหัวมุมนี่ก็มีร้านค้า อยากซื้ออะไรกินอะไรก็ได้เลยครับ ตรงนี้ ขาดเหลืออะไรก็แวะเข้าไปแล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องเลี้ยวเข้าไปครับเลี้ยวเข้าไปทางนี้ เข้าไปทางอุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับ เส้นนี้แหละ พอถึงอุทยานแห่งชาติแม่เมยแล้วเนี่ยเราจะต้องเลยเข้าไปอีก จากปากทางเข้าไปนะครับไปถึงบ้านแม่ละเมิงเนี่ยเหลืออีกประมาณ35กิโลเมตร เนาะ ก็ เอาเป็นว่า เส้นทางข้างในนี้นะครับผมขอไม่ถ่ายละกันนะครับผมจะขอขับรถละ อันนี้ถ่ายมาได้บ้างเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวขอขับดีกว่ามันอันตรายนะครับโค้งมันเยอะนะตั้งแต่เริ่มต้นละโค้งจะเยอะ โอเคนะครับเดี๋ยว นะ เจอ อีกทีกันในบ้านแม่ละเมิงครับ อ๋อมาถึงแม่ละเมิงแล้วครับถึงบ้านแม่ละเมิงตอนนี้อยู่ที่โครงการ เกษตรพื้นที่สูง ที่อยู่ตรงแม่ละเมิงนะมืดหมดแล้วเนี่ยโอ้มองไม่เห็นแล้วครับ ไม่เห็นหน้าผมแล้วเนี่ยตอนนี้ นะครับบริเวณอันนี้มืดเลยมองไม่เห็นจริงๆ โอเคยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเขาเตรียม พี่ที่จะ พาไปนอนไร่ก็กำลังเตรียมของขึ้นไปกินอยู่ครับ นะ ก็ โอเคเดี๋ยว รอแกแป๊บนึงครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่เราจะนอนกันในคืนนี้ ไปครับตอนนี้เราเอารถยนต์มาจอดข้างทางจุดหนึ่งก่อนถึงบ้านแม่ละเมิงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอาของเนี่ยทยอยขน ใส่มอไซค์ไปครับเนี่ยมอไซค์ เดี๋ยวมอไซค์ขึ้นไปไม่รู้เส้นทางไปยังไง เดี๋ยวต้องไปลองดู แต่เดี๋ยวเอาไอ้ที่ห้อยคอไปด้วยดีกว่า <laughs> ไปครับไป เรามาถึงมืดค่ำกันไปหน่อย ข้างในเนี่ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา มาเจอขี่กลางค่ำกลางคืน ทางก็ลื่นๆหน่อยครับ เฮ้ย เอาเว้ยไปได้ดิ เราต้องไปได้ เราต้องไปได้ โอ้ เดี๋ยวถ่ายจนจบเลยครับ ถ่ายจนไปถึงอะ เป็นยังไงวะ เสียวลื่นเหมือนกันนะครับเนี่ย ไฟหน้านี่มองไม่เห็นแล้วไปแล้ว เจอพี่คนนำทางแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้อยู่ในดงข้าวโพดครับเนี่ย ขี่อยู่กลางดงข้าวโพดเลย <laughs> เอานะเพื่อจะได้เห็นวิวสวยๆเราต้องไปให้ได้ ใช้ได้โห ตรงนี้แม่งยังชัน <laughs> โคตรชันเลยตรงนี้เอา เอา เอา ว้าว เหี้ย โคตรชันเลยอะ ไม่ถึงแม่ง กี่นาทีก็ไม่รู้ โอ้ยสุดครับทริปนี้ ไปให้แม่งสุด เหนื่อยชิบเป่ง อันนี้คือจุดกลางเต็นท์ของเรา โอ้โหเอาล้มไปแล้ว รถล้มไปแล้วดินอ่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มันเกินไป ถ้าเป็นกลางวันโอเคนะ อันนี้กลางคืนเลยอะแบบ โอ้โห กลางคืนเลยครับตอนนี้ แบบ night trail แบบโอ้นี่มัน night ride ขี่มาตอนยามค่ำคืน โอ้ คนเหนื่อยเลยครับ แล้วจะถามให้ผมอาบน้ำมาทำไม <laughs> โอเคครับเดี๋ยว พักเหนื่อยเดี๋ยวจะกางเต็นท์นอนแถวนี้แหละ
พี่ก็มาเอามาจากไหนพี่ มือโจมไม่นี่ มาที่เรามาจาก ถ้าทำเรือไม่รอบอก ใครชอบนะ เอาโอเค ไปตัดให้มันสวย มันมีแผ่นมันลิดไม้ แล้วกลับด้านดิมันไม่แล้วกลับเลย
อรุณสวัสดิ์ครับ ตื่นเช้าแล้ว มาดูวิว อันนี้มันเป็นวิวแบบที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งเนาะ สถานที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย แต่ก็โอ้สุดยอดเลย ก็ได้อะได้ แต่เราจะเห็นหมอกที่มาลอย ที่สูงกว่าเราเยอะเลยเพราะว่าในตอนนี้เราอยู่ในระดับความสูงประมาณ600กว่า นี่ครับ ตามที่เห็นเลย มันจะมีหมอกที่ลอย อยู่ชั้นบนแล้ว แล้วก็หมอกที่ต่ำๆที่ออกหน่อยๆออกหน่อยๆนะครับตามข้างหลัง ผมไม่เคยไม่รู้แล้ว หายแล้วชิบหาย <coughs> อย่างพี่เจ้าของที่เขาบอกว่า มันเป็นหมอกที่ต่ำแล้วก็ค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นก็ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวเราต้องมาอีกสักรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่อย่างตอนนี้นี่อย่างที่เห็นนะอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่เห็นที่มันสูงขึ้นไปละ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งดีกว่า อันนี้ก็เป็น อีกฝั่งนะครับ ที่เราอยู่กันเมื่อคืนตรงนี้นะครับ เมื่อคืนก็มีฝนปอแปะปอแปะมา เนี่ย อันนี้วิวฝั่ง ดู ก็ อย่างที่เห็นครับตามที่เห็นเลยนะอันนี้คือตามที่เห็นจริงๆนะครับ เป็นยังไงก็คืออย่างนั้น อันนี้เราเห็นหมอก ที่ไม่ใช่ทะเลหมอกนะณตอนนี้นะเวลานี้นะ ที่เราเห็นคือมันไม่ใช่ทะเลหมอกมันเป็น ดีที่หมอกไม่อยู่ บนดอยที่เราอยู่นะครับเดี๋ยวเต็นท์ที่เรากาง ตรงนี้ เดี๋ยวรอดูอีกสักทีอีกสักช่วงครับ มันอาจจะแบบชัดเจนกว่านี้สักหน่อย บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวรอดูเลยรอดู ครับ อันนี้เราตื่นกันมาหมดแล้วประมาณ6 โมงกว่า6:30 6:30ละ อันนี้ไอ้วิวเมื่อกี้ที่บอกครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้ก็มีกาแฟสด
อ่ะกาแฟนี่ค่ะ
กาแฟสดด้วยกาแฟ แม่สองครับกาแฟของ
แม่
ภูพานใช่ไหม กาแฟ
แม่สอง ภูพัน
ภูพาน
โอ้ย
ถ้าจำไม่ผิดก็คือภูพาน
อืม
นี่ไง ปีคนงามๆนี่ไง
<laughs>
แล้วก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวต้มน้ำครับต้มน้ำเสร็จแล้วก็
ไข่
จะกินน้ำเปล่ากันครับ กินน้ำร้อน
ลวกใส่ปาก
<laughs> กินไข่ลวกครับ เดี๋ยวรอดูเวลาอีกสักช่วงครับ แล้วก็มันเป็นยังไงเห็นวิวยังไงเดี๋ยวบินจะเอาโดรนบิน ครับ เดี๋ยวรออีกสักพักเดี๋ยวรอดูวิวว่า จะเป็นยังไงแต่ว่านี่บรรยากาศดีครับสวยสวยงามสวยงาม
เราได้ขยันไหม
ได้เลย
บักครบัดย่างแล้วนะ ย่างแล้วนี่ดิ
เหรอ
แต่พศเนี่ย เขาไม่ได้ยินอะไรเลย
ไปครับสรุปสุดท้ายก็ต้องมาขับอีกแก้ว <laughs> ไปได้เท่าไหร่ก็ต้องไป แม่งโคตรมัน ดูเส้นทางเมื่อคืนที่มาครับ โอเค ดู โอ้ย มายังไงก่อนเดี๋ยวก่อน ขาลงแม่งก็ลื่นอีกนะ โอ้ย <laughs> เอาเป็นว่าบันเทิงสุดๆครับใครโอ้ สุดยอด ดูเส้นทางที่มาครับเส้นทางที่มาเมื่อคืนนะโอ้โห ไม่ โอ้โห มายังไงก่อน ใช่เส้นเมื่อคืนเมื่อนี้ มึงพากูลัดมาอีกแล้ว <laughs> มา เข้าทางนี้อีกแล้ว ลื่นโอ้ลื่นสุดครับลื่นเบรกไม่ได้เลยอู้สุด สุดครับ เบรกไม่ได้เลยเนี่ยโคตรลื่นเลยครับต้องประคองลงไปดีๆเด้อ โอ้ละละละลื่นลื่นลื่น ลื่นชิบหายละละละเบรกก็ไม่อยู่ละละ ไป ไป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  นี่เราขี่เลาะเส้นทาง ไร่ เป็นมีข้าวไร่ด้วยนะครับมีข้าวไร่กับข้าวโพด แต่ตรงนี้จะเป็นข้าวไร่ เอ้ยข้าวไร่วะข้าวดอยข้าวดอยข้างนี่เป็นข้าวดอยครับมันดูทางลงไปดิถ้าตกลงไปก็แม่งโอ้ได้เรื่องเมื่อคืนมากันยังไงวะเนี่ย <laughs> เมื่อคืนก็มาได้ครับ โอ้โหกลางวันยิ่งน่ากลัวกว่าอีกอะ น่ากลัวกว่าเยอะเลยครับ น่ากลัวมากเลยอะอุ้ย พอมันเห็นวิวดูดิ มันสุดยอดอะมากันยังไงก่อน เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย
เอาไปกันเลย บ่ตั้งกะ
ฮะ
บ่ตั้งกะทางนี้กับทางปุ่นน่ะตั้งก่อน
ว่าคนละเส้นหมดอ่ะ
อ๋อเออเอาไปก่อนเลย
ฮะเส้นเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยแต่คืนอ่ะ
มันลื่นไปไหนแต่คืนนี้ลงขึ้นตังนี้
คืนนี้ลื่นเลยอ่ะตัว ไปครับไป ดูสิ ถ้าลื่นตกไปก็ นู่นนะ กิ่งไปตีนดอยแล้วล่ะ ยังชันโคตรสูงเหมือนกันแล้วเนี่ย โอเคโอเค เดี๋ยว ผมจะหยุดถ่ายแล้วครับ ตั้งใจขับรถดีกว่า ว้าย
โอ้ยอยากจะหยุดถ่ายก็ไม่อยากถ่ายอีกอ่ะ มันลื่นอยากให้เห็นความมัน ความบันเทิง ลื่นลื่นลื่นจะล้ม ลโอ้ย ลื่นจะล้มครับโคตรลื่นเลยครับอุ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลื่นจัด บอกตรง
ไป เนินนี้เมื่อคืนลงมาแม่งโคตรลื่นเลย ตอนนี้เราจะรอดไหมเดี๋ยวมาดูกัน
ไป ไปนะ จะรอดไหมไป เอา รอดเว้ย โอ้โหขาลงมันโคตรลื่นนะเมื่อคืน ลื่นมากๆครับ อันนี้เดี๋ยวเหมือนฝนจะตกแล้วด้วยนะ ต้องรีบลงแล้วครับไม่ได้ละอยู่ไม่ได้ละโอ้เย่ โอ้เย่ โอ้ย ยังลื่น ไปดูกันไปเรื่อยๆขาขึ้นก็ดูมาจนสุดละขาลงก็ต้องดูให้สุดเอ้ยโอ้ยลื่นลื่นลื่น ไป อาจจะพูดน้อยลงหน่อย หัวอย่างเงี้ยลื่นครับ โอ้ลื่นเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> ไหลปื๊ดเลยอะเบรกไหลเลย ไปต้องลงไปก่อนฝนตกครับฝน เริ่มมาแล้วครับฝน ต้องลงไปถึงรถ ให้ได้ ออกขวาดีกว่า ไป มันเกิน ลงล่องดีกว่าครับ ผมมีสูตรการลงนะ ดับเครื่องแม่งใส่เกียร์หนึ่งลื่นๆอย่างเงี้ยลงไปเลยไปเงี้ยครับ <laughs> สูตรการขับ ลงดอยชันๆลื่นๆ จะล้มโอ้ ขนาด โอ้โหขนาดนี้นะแม่งจะล้มอยู่แล้วเนี่ยเอา ไปดูรถคันหน้าไว้ดีๆนะครับ แต่ทางมันแห้งกว่าเมื่อวานละ เมื่อวาน เราเข้ามากลางคืนแล้วก็มันเป็นน้ำค้าง แต่ลื่นยังไงก็ลื่นลื่นสุดๆครับลื่นสุดๆครับโอ้ลื่นสุด <laughs> โอ้ ไปทางไหน ไป โอ้ย เฮ้ย ไปครับน่าจะใกล้ถึงปากทางแล้ว ใกล้แล้วแหละ <laughs> ดูคันหน้าลงก่อนผมก็ลงตาม เบรกมากก็ไม่ได้ครับเบรกก็ลื่นครับลื่นแล้ว เหี้ย เห็นมันล้มอะไรตรงนี้ไม่ได้นะ ไอสัตว์แม่งจะสูดอยู่แล้ว ตาม step ครับ step ผมปิดเครื่องลงแม่งเลย ไอ้ดิ โอ้โห ดับเครื่องลงครับตอนนี้ ไปไว <laughs> ลื่นจัดโอ้ยบอกเลย อู้ อู้ ไอ้เหี้ย โคตรบันเทิง โอ้ย ออกมาแล้ว ถึงรถแล้วครับถึงรถยนต์แล้วโอ้โห เอาเป็นว่าเมื่อคืนเข้าไปยังไง ขาออกมาแม่งลงอย่างเดียวเลย โอ้สุดยอดมันสุดๆ เฮ้ย
ทริปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่จุฬา แล้วก็หมอนุ้ยกับเอก มากๆเลยนะครับที่ ชวนผมมานอนที่สวนที่มีบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยรอติดตามไว้เลยนะครับว่าที่สวนแห่งเนี้ยจะเปิดเป็นโฮมสเตย์แล้วก็ จะเปิดรับนักท่องเที่ยวให้มาพักกันมาชมวิวที่สวยงามที่นี่นะครับรอติดตามกันได้เลยครับ ส่วนผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ